โชคดีจังเลยอ่ะ มาดูงานมอเตอร์โชว์ที่เวียงจันทน์อ่ะ บุพเพสันนิวาสที่สปป.ลาว ควบ3โลซ้อนคุณดู ทั้งหมดจากโรงแรมมาถึงพาร์คซันเนี่ยใช้เพียงแค่ไม่ถึง 200 เมตรเอง โอ้ วันที่ 6 ถึงวันที่ 14 ใช่ป่ะ จัดงานอาหารแฟร์ฟู้ดเงี้ยเหรอนะ โอเคมากันนะที่นี่นะเวียงจันทน์เซ็นเตอร์นะ <laughs> ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่หน้า Green Park Boutique Hotel นะครับ คุณเชื่อไหมครับว่าโรงแรมเนี่ยอยู่ใจกลางเมืองเลยนะ แต่ว่าบรรยากาศอย่างเงี้ยเหมือนอยู่ที่หลวงพระบางเลยครับ เพราะว่าที่โรงแรมนี้นะครับตั้งอยู่ที่เวียงจันทน์เซ็นเตอร์เลยครับ ซึ่งจริงถ้าเกิดว่าผมเดินออกไปเพียงแค่ประมาณสัก 200 เมตรนะ จะเจอที่ห้างเวียงจันทน์เซ็นเตอร์เลย แต่ก่อนหน้านี้ผมอยากจะพาให้ทุกคนนะฮะไปเจอในโรงแรมนี้ก่อนนะครับที่ Green Park Boutique Hotel นะครับ คือผมผ่านมาที่เนี่ยค่อนข้างหลายครั้งเลยนะ แต่ว่าไม่เคยรู้เลยว่ามีโรงแรมอย่างนี้ บรรยากาศอย่างนี้อยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์ด้วยอ่ะ เราลองเข้าไปดูกันนะครับ แล้วคุณจะตกใจ เพราะว่าคนที่อยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์เนี่ยหลาย ๆ คนไม่เคยเห็นสถานที่นี้มาก่อนเลย
อยากบอกเจ้า นับวันเวลา อยากจะไปหา พาหัวใจไป
ออกไปพบเจอ
สบายดี สบายดี สวัสดีครับ
ผู้คนอีกหลากหลาย เดินทางก็สบาย
อ๋อนี่ห้องสปาเหรอ
ง่ายๆเพียงก้าวออกมา
คุณ มีสปาเล็บสปาเท้าด้วยอ่ะ เอาเลยไหม
จองเลยค่ะ
<laughs> โอ้สบายดี สวัสดีครับ อ๋อ นี่มีสปาเล็บ สปาเท้า ตัดผมด้วยไหม เข้ามาดูนี่เลย รับรองว่าคุณต้องชอบ โอ้โห นี่โรงแรมหรืออะไรฮะเนี่ย <laughs> โอ้ยไม่รู้เลยนะ นี่เหมือนประมาณว่ามีช็อปมีร้าน ในหนึ่งร้านอยู่ในโรงแรมเลยอะ คนนอกสามารถเข้ามาใช้บริการได้ไหม
ใช้ได้ค่ะแต่ว่าต้องรีบจองมาก่อน
ใช้ได้เหรอ อ๋อ คนเต็มไหม
เต็ม
เต็มเหรอ
มีคิวตลอดถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์นี่คือไม่ รับเกือบไม่ทันค่ะ
เอาละฮะ ถ้าเราจะบอกว่าที่นี่เป็นร้านสปาเล็บสปาเท้า ชื่อ Green Park Boutique Hotel
อ่าคลีโอค่ะ
Clio เราใช้คือว่า Clio เนาะ เดี๋ยวผมมาทำได้ไหมเนี่ย
ได้ค่ะ
<laughs>
แนะนำเป็น signature เลยค่ะ
โห นี่ VIP นี่ห้อง VIP คนเดียวเลยครับ ไม่เกี่ยวกับห้องกับใครเลยอ่ะ
มีเรื่องดีๆถ้าเฮาอยู่ เพียงออกมาเพื่อพบกัน มาแบ่งปันฮักให้แก่กันผูกพัน ไทยกับลา
เอาจริงๆนะครับที่นี่นะครับ คุณไม่จำเป็นต้องมาพักที่นี่ก็ได้นะ เพียงแค่คุณเข้ามากินกาแฟที่นี่นะ คุณก็ชิลแล้วฮะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเข้ามาทานกาแฟ แล้วก็ลองเข้าไปติดต่อสอบถามทางด้านที่พักนะ เพียงแค่ไม่กี่ก้าวเอง ขอให้คุณลองเข้าไปครับ ราคาโอเคด้วยล่ะ แค่ 70 เหรียญเองนะ ตอนนี้ผมว่า 2,000 กว่าบาท กับบรรยากาศอย่างนี้นะ เหมือนหลวงพระบางอย่างนี้นะ อยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์อยู่ใกล้เวียงจันทน์เซ็นเตอร์ด้วยนะ หาที่ไหนไม่ได้แล้วครับ ลองมาวัดดูนะครับว่าจากหน้าโรงแรมนะ Green Park Boutique Hotel นะครับ ผมจะเดินไปที่ปาร์คสั้นเวียนเทียนเซ็นเตอร์ เห็นตึกอยู่ตรงนั้นเลยเนี่ย ใช้ทั้งหมด กี่ก้าว ไปกันเลยครับ 109นะตอนนี้ถึงหน้าโรงแรม 109 แล้วเนี่ยก็คือพาร์คซันเวียนเทียนเซ็นเตอร์ไปต่อ ถึงแล้วอ่ะ เมื่อกี้109จากตรงนู้นใช่ไหมมาถึงตรงนี้ประมาณ 87 ก้าว ทั้งหมดจากโรงแรมมาถึงพาร์คซันเนี่ยใช้เพียงแค่ไม่ถึง 200 เมตรเอง และตอนนี้นะครับผมมาอยู่ที่ใจกลางเมืองของนครหลวงเวียงจันทน์เลยนะ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือพาร์คซันนะเป็นห้างดังนะฮะแล้วก็เถิบออกไปนั่นคือเวียงจันทน์เซ็นเตอร์นะครับ ซึ่ง2ห้างดัง mall ใหญ่ ๆ อยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็อยู่ใกล้ๆกับโรงแรมนั่นเอง เพียงแค่คุณเดินมาตรงนี้นะแล้วเลี้ยวไปอีกนิดเดียวเองอ่ะคุณก็จะเจอกับตลาดเช้านะครับ ซึ่งจริง ๆ แล้วนักท่องเที่ยวเนี่ยก็จะชอบมานะครับมาที่สองห้างดังนี้นะครับ ห้างสองห้างเนี่ยเราอาจจะมองว่าเป็นห้างใหญ่ของทั้งคู่นะครับ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยต่างกันนะฮะ จะพูดง่ายๆก็คือปาร์คซันเนี่ยจะเป็นห้างซึ่งมีแบรนด์ดัง ๆ ระดับโลกนะครับ มาเปิดที่นี่เต็มไปหมดเลย ส่วนเวียงจันทน์เซ็นเตอร์เนี่ยก็จะเป็นให้นึกถึงเป็นลักษณะของ mall เล็ก ๆ เป็น shop เล็กๆนะฮะที่มีสินค้ามากมายนะเต็มไปหมดเลยนะฮะณตอนนี้ผมอยู่ตอนเที่ยงนะฮะก็อาจจะเจอคนมากมายนะฮะเพราะว่า <laughs> เจอคนมากมายนะฮะที่สบายดี <laughs> อาจจะเจอคนมากมายนะฮะเพราะตอนนี้ตอนเที่ยงนะฮะเพราะว่าเขาก็จะมาทานข้าวทานอาหารกันนะฮะ
ห่างกายแต่ใจบ่ห่างกัน ไปไทยมาลาวไปไสไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน ไทยลาว together ห่างกายแต่ใจบ่ห่างกัน ไปไทยมาลาวไปไสไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน ไทยลาว ชัดจาดาดา
สบายดี สวัสดีครับ
เฝ้าแต่คิดถึง เมื่อเฮาต้องห่างกัน คิดฮอดทุกวัน อยากกลับไปหา
จะเห็นว่าช็อปดังๆนะฮะร้านใหญ่ๆเนี่ยจะอยู่ข้างล่างกันนะฮะ
ถ้าไผอยากจะฮู้ ต้องลองตามมา ลองมาค้นหา แล้วเจ้าจะเข้าใจ
มีเรื่องดีๆ
จะเห็นว่าช่วงโควิดเนี่ยบนชั้น 2 ชั้น 3 เนี่ยก็ ถูกปิดไปนะฮะ ตอนนี้ก็เหมือนประมาณว่าถ้าเปรียบเทียบกับเมื่อตอนที่ผมมาประมาณสัก 3-4 เดือนก่อนเนี่ยก็ถือว่าร้านนี้เปิดขึ้นมาเยอะนะฮะ แต่ก็ยังไม่เท่ากับช่วงที่ ยังไม่ได้ปิดโควิดนะ ร้านนี้ผมได้กระเป๋าละ เมื่อคราวที่แล้วผมได้กระเป๋า ผมมาซื้อกระเป๋าที่ร้านนี้ ไปเราไปดูเวียงจันทน์เซ็นเตอร์กัน
ห่างกายแต่ใจบ่ห่างกัน ไปไทยมาลาวไปไสไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน ไทยลาว together
ได้ยินเสียงดนตรี มีการจัดบูธอะไรด้วย ผมว่าน่าจะอาทิตย์นี้น่าจะมีงานนะ เพราะว่าที่ปาร์คซันหรือเวียนเทียนเซ็นเตอร์เนี่ยมักจะจัด อีเวนต์นะฮะ จัดงาน เป็นโอท็อปจะเป็นสินค้าอาจจะเป็นศิลปะวัฒนธรรมตลอดเวลานะฮะ
พิธีหลากหลาย
ดูแล้วเนี่ยเขากำลังทำเวทีกันอยู่เนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะ
ออกไปผจญภัย ขึ้นเหนือลงใต้ด้วยกัน
อ๋อสบายดี จัดอะไรอ่ะ งานอะไร
ท่องวิเวหา
อาหาร วันนี้ป่ะ
ขึ้นรถไฟ
วันที่ 6
ฟ้า
จัดอาหาร อ๋อเหรอ โอ้วันที่ 6 ถึงวันที่ 14 ใช่ป่ะ จัดงานอาหารแฟร์ฟู้ดเงี้ยเหรอนะ โอเคมากันนะที่นี่นะ เวียงจันทน์เซ็นเตอร์นะ
ผูกพัน ไทยกับลา
อ๋อเหรอ โอเค
ใจบ่ห่างกัน ไปไทยมาลาวไปไสไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน
ดูแล้วเวียงเทียนเซ็นเตอร์ค่อนข้างที่จะคึกคักกว่าเลยนะ เขาบอกว่าข้างในอ่ะมีงานมอเตอร์โชว์คุณ โชคดีจังเลยอ่ะ มาดูงานมอเตอร์โชว์ที่เวียงจันทน์อ่ะ
ไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน ไทยลาว together ไปน้ำกัน
เพิ่งเริ่มเลยมั้งเนี่ย ใช่ไหมมีความรู้สึกว่าเพิ่งเริ่มเลยนะ งานมอเตอร์โชว์นะ
ไปด้วยกันบ่ไทยลา
วันที่ 6 ถึงวันที่ 11 วันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะ แอสตันมาตินคันนี้ สุดๆ คันนี้สวยมาก เหมือนเพิ่งเริ่มจะเปิดงานนะฮะ อาจจะเป็นเริ่มจากวันนี้ไปก็ได้นะ ถึงวันที่ 10วันที่ 6 ถึงวันที่ 11 นะ คันนี้น่ารักนะเนี่ย สีสวยมากเลย เท่เนาะ ตอนนี้ที่สปป.ลาวนะครับ เขาค่อนข้างที่จะรณรงค์นะฮะในการใช้รถไฟฟ้านะฮะ เราก็จะเห็นรถไฟฟ้าหลายๆยี่ห้อนะฮะได้มาเปิดตัวกันนะ แล้วก็ยี่ห้อผมมีความรู้สึกว่าส่วนใหญ่นะจะเป็นของจีนนะฮะ แต่เขาทำโมเดลทำอะไรออกมาได้สวยน่าใช้มากนะ แล้วก็รถยนต์สมัยนี้นะฮะยิ่งทำก็ยิ่งถูกลงนะ เทคโนโลยีก็ยิ่งดีขึ้น ราคาถูกลงประหยัดน้ำมันพลังงานสะอาดมากขึ้นนะฮะ ก็ทั้งไทยทั้งลาวฮะก็รณรงค์กันนะฮะเพื่อที่จะใช้รถไฟฟ้ากันนะ ชั้น 3 จะเป็น Food Center นะฮะ ส่วนชั้น 4 ไปก็จะกลายเป็น Major Cineplex นะฮะ ลองขึ้นไปดูกันปะ ได้ดูกันยัง เพิ่งเข้าไปเองนะ บุพเพสันนิวาสภาค 2 ผมยังไม่ได้ดูเลยอ่ะ ผมมาที่สปป.ลาวอ่ะ สงสัยคงจะได้มาดูหนังไทยที่สปป.ลาวนะเรื่องนี้นะ บ่ายโมง 20 บ่ายโมง 50ดูกันเลยไหม มันได้เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> 3โรงซ้อนคุณเรื่องนี้แสดงว่าเต็มนะ แสดงว่าเต็มนะครับ บุพเพสันนิวาสที่สปป.ลาว ควบ3โรงซ้อนคุณดู เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยบรรยากาศของที่นี่นะก็จะเป็นเหมือนเมืองไทยเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราจะเห็นว่าเด็กๆเต็มไปหมดเลยเนี่ยก็เพราะว่าณตอนนี้เป็นวันปิดเทอมนะฮะเขาจะปิดเทอมประมาณสักเดือนหนึ่งนะฮะน้องๆเด็กๆเนี่ยก็จะมาเที่ยวเล่นนะฮะบางคนเนี่ยก็จะไปออกไปแบบต่างจังหวัดไปหลวงพระบางนะเราก็จะเห็นว่าน้องๆเนี่ยก็จะมาที่ เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์เนี่ยค่อนข้างเยอะนะ <laughs> บ๊ายบาย <laughs> สวัสดี <laughs> มาดูเรื่องอะไร มาดูเรื่องอะไร
อย่างวะ ทวงคืน
อ๋อม่วนปะดูยังม่วนเพิ่งออกมาเหรอปิดเทอมเหรอ
โดย
แล้วเปิดเมื่อไหร่
เปิดเดือน 9
อ๋อ <laughs> แต่ก็แตกต่างจากเมื่อประมาณ 2-3 เดือนที่แล้วนะที่ผมมาตอนแรกๆนะครับก็จะเห็นว่ามี งานกิจกรรมค่อนข้างเยอะแยะเต็มไปหมดนะฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อาจจะเกิดมาจากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจนะครับแล้วก็ มีคนท่องเที่ยวมาค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เลยจัดแรงจูงใจให้กับห้างร้านเพื่อให้มีคนเข้ามาดูกันนะครับเพื่อเวลาคนที่เข้ามาในห้างแล้วเนี่ยก็จะได้เกิดการใช้สอยนะครับแล้วก็เงินตราเนี่ยก็จะได้หมุนเวียนไปในทุกๆที่นะครับ
อุ่นใจ
สบายดี
เที่ยวไปพร้อมกับเธอ ออกไปกินออก
สบายดี
ไปเจอ
กลับมาทักทายเลย
ช่างแสนดี
ก็มาเดือนหนึ่งฮะ
แม้ว่าในบางครั้งเราห่างกัน
คนเยอะไหม
แต่ความ
เยอะไหมนี่ร้านนี้เลยเมื่อคราวที่แล้วผมมานะแล้วผมก็มานั่งร้านนี้แล้วก็เห็นเขา bye bye ผมก็ต้องแบบว่าเข้ามาทักเลย เป็นยังไงบ้างคนเยอะไหม
ใจฉันก็ยังอยู่กับเธอ
เยอะขึ้นเลยใช่ไหมใช่เมื่อประมาณ 3 เดือนที่แล้วผมมานี่แบบยังเงียบๆเนาะ
together
อ๋อปิดเทอมด้วยนักท่องเที่ยวเข้ามาด้วย โอ้ดีเลยนี่ คนไทยมาเยอะเลย นี่ผมมาวันธรรมดาเนาะแล้วมาตอนประมาณตอนนี้บ่ายโมงแล้วก็อาจจะซาๆแต่ว่าเย็นๆเสาร์อาทิตย์นี้คนเยอะเลยนะ
ทำให้บ้านเมือง
เห็น ใช่ผมขึ้นไปดูนี่แบบ3โรงซ้อนเลย
แต่จิตใจผู้คนยังงด
เป็นชั่วโมง
จะจดจำ
ได้ดูหรือยัง
สวยงามของเธอ
เบิ่งแล้วเหรอห้ามเล่านะผมยังไม่ได้ดูเลยเดี๋ยวผมจะมาดูที่ลาวนะ <laughs> ขอบใจหลาย
เราจะเดินไป
โอ้เต็มที่เลย
แม้ว่าในบาง
ขอบใจหลายไปแล้วครับ ครับสวัสดีครับ
แต่ความผูกพันเรายังอยู่เหมือนเดิม
ไปต่อ
รักของเรายิ่งนานยิ่งเพิ่มเติม ใจเธอยังอยู่กับฉันใจฉันก็ยังอยู่กับเธอเรายังรักกันอยู่เสมอ ไทยลาว together.